อาซาน ไอ้น้อง
เนี่ย
ไอ้น้อง
วันนี้
ไอ้น้อง
ตาย
ไอ้น้อง
ตาฝัด
เฮ้ยผอมลงนะครับผมวิ่งวันเดียวเอง เห็นผลชัดเจนมาก
เอ๊ะมันรู้สึกเหมือนกางเกงในมัน
แต่นี่พี่แม็กแยกแยะไม่ออกเลยอันไหนจริงอะไรปลอม
ปูนก็แยกพี่ก็แยกไม่ออกอ่ะจริง
แต่เมื่อเช้าที่ที่เรียน
เสียงไปก่อน
ตดจริงนะ ผมมาปางตกใจเลยอุ้ยที่วิ่งเลย
ไม่ใช่แล้วมีครั้งหนึ่งมันพยายามเก็บเสียง ที่กลิ่นมันออกแม่ก็ได้ยินเสียงนิดนึงแล้วพอกลิ่นมันไป
เอ้ยตอนตอนน้องเรียนมมห้าพี่น้องเคยตอนในห้องเรียนแล้วห้องเรียนน้องเป็นห้องแอร์แล้วอาจารย์ก็เขียนเขียนหน้ากระดานตรงเนี้ยกระดานอยู่ตรงเนี้ยแล้วน้องนั่งเรียนตรงเนี้ยน้องนั่งหน้า ก็ตดแบบ เพื่อนน้องรู้ไงก็กิ๊กกิ๊กกันสักพักอาจารย์ก็ออกห้อง ผมก็นึกไปทำอะไรเดินเข้ามา ไปเรียนครับใครมีเรื่องกับสารภาพผม โอ้รู้เรื่องเลย
รู้เลยว่า
เหม็นเหม็นโหอย่างเหม็นน่ากินแบบ พี่คิดคิดสภาพคนกินแบบไข่แดงเยอะๆไข่ไข่ต้มอ่ะตอนนั้นกินห้าฟองเพื่อนเพื่อนมันไปบนเลยไว้ไม่รู้ แล้วมันเอาไข่แดงไข่มาแจก
อ่า
เฮีย เฮีย
ทำไม
เฮีย
อืม ล้ามล้ามมาดูอะไรเร็ว
ไม่เอา
ดูดูปอนโชว์ดิโชว์ผลการวิ่งดิ
เฮียกิน
นี่นี่
นี่มีบีเชฟ
นี่นะมาดูวีเชฟปอนโถ
นี่พี่พี่คือแบบตบมือได้ปะ
เฮียเฮียเฮียดิ
แป๊บคอ
เคยเห็นเคยเห็นคนไม่มือปะ
นี่เรากิน
อ๋อ
ได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ว่าทำอะไรมันก็ได้หมดมันอยู่ที่ว่าทำเท่าไหร่
ใช่ไหมเฮียไม่หาย